ในพิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหม จัดแสดงหนังสือภาษาต่างประเทศที่หายาก และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เป็นหนังสือเรียนทางการทหารภาษารัสเซีย สมบัติส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระบิดาแห่งกองทัพอากาศ เมื่อครั้งเสด็จพระดำเนินไปทรงศึกษาวิชาการทหาร ที่โรงเรียนนายร้อยมหาดเล็กหลวง กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หนังสือมีวิชาที่สำคัญในเรื่อง ทฤษฎีความน่าจะเป็น และการจัดสรรกำลังปืนใหญ่ การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสนาม การสุขาภิบาลของกองทัพต่างชาติ และที่สำคัญมีพระนามภาษาอังกฤษของพระองค์ เขียนไว้ที่บริเวณสันปกทุกเล่มว่า จักรพงศ์ หรือ Prince จักรพงศ์ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย